สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel ดีถูกฟรีนะครับ ในคลิปนี้เราจะมานำเสนอหลักสูตรเจาะลึก Microsoft Access กันนะครับสำหรับใครที่อยากเขียนโปรแกรมเป็นอยากได้โปรแกรมที่ตรงกับงาน หรือใครที่เดิน Excel มาสุดทางแล้วอยากต่อยอด ให้เก่งขึ้นหลักสูตรนี้เลยครับ แค่พื้นฐานต้นๆ ก็จัดการข้อมูลซับซ้อนได้เร็วกว่า Excel มากแล้วครับ เราสอนกันตั้งแต่ไม่เป็นจนเขียนโปรแกรมได้ในเวลาเพียงไม่กี่วัน พิสูจน์ได้จากพรีวิวในหลักสูตรจะเห็นได้ว่าแต่ละโปรแกรมใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงเองครับ สิ่งที่เราจะได้จากหลักสูตรนี้นอกจากพื้นฐานการเขียนโปรแกรมด้วย Microsoft Access อย่างละเอียดแล้ว เรายังจะได้ลงทำเวิร์กช็อปกันจริงๆ ถึง เจ็ด โปรแกรมเลยทีเดียว และนี่คือตัวอย่างผลงานที่เราจะได้จากหลักสูตร แถมยังจะได้ตัวโปรแกรมที่ใช้งานได้จริงตบท้ายไปด้วยนะครับ มาดูกันเลยครับ ในช่วงแรกนี้เราจะมาดูตัวโปรแกรม Sales Order ที่ใช้เดินการสอนในหลักสูตรนี้กันนะครับ ลองดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมาดูมันจะเข้าสู่หน้าล็อกอินลักษณะนี้ ใส่ username แล้วก็ password ล็อกอินนะฮะ นี่ก็คือสิ่งที่เราจะได้เรียนในหลักสูตรเช่นกัน จากนั้นผมไปกดเพิ่ม Record ใหม่ เลือกลูกค้าครับ ไทย เลือก Promotion กรอกต่อที่เหลือทั้งหมด เสร็จแล้วก็มากรอกตัว Product กันครับ ยีน สิบ ตัว ตัวละ หนึ่งพัน ทีเชิ้ตครับ สอง ตัวตัวละ ห้าร้อย ทันทีที่ผมกดปุ่ม Save เราจะได้ตัวเลข Running สำหรับ Sales Order พร้อมกับรวมยอดตรงนี้ขึ้นมาไว้ช่องนี้ให้นะครับ เห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้วได้เลข Sales Order กับตัว Amount แล้วก็ไปพิมพ์ใบสั่งซื้อกันครับ ลักษณะนี้ก็สามารถจะปริ้นออกไปเพื่อทำงานต่อได้เลยนะครับ หรือส่งต่อแผนกที่เกี่ยวข้อง นอกจากนั้นก็มีเรื่องของ report ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการสรุปยอดขายหรือว่าการติดตามต่างๆนะครับ นอกจากนั้นเราจะได้เรียนรู้การทำป้ายด้วยครับ อย่างผมต้องการป้ายไปติดกล่องสี่แผ่นสำหรับออเดอร์นี้นะครับ ผมพิมพ์เลขสี่แล้วก็สั่งพิมพ์เราก็จะได้ป้ายออกมาเป็นลักษณะสติกเกอร์สี่ดวง พร้อมกันนั้นเรายังสามารถติดตามงานขายได้ครับ แต่ว่าผู้รับผิดชอบไม่ใช่สมชายนะครับ สมชายล็อกอินเข้ามาทำได้แค่เรื่องบันทึกการขายเท่านั้นครับ ลองปิดโปรแกรมไปแล้วเปิดขึ้นมาใหม่ จากนั้นล็อกอินด้วยสมศรีเข้ามาสู่หน้าต่างนี้ สมศรีจะเป็นคนติดตามออเดอร์ครับ สมชายรับออเดอร์มา สมศรีจะตามออเดอร์ อย่าง ศูนย์ศูนย์สี่ ไทย ตรงนี้เราจะบอกว่ามีการแชทนะครับ เปลี่ยนที่อยู่ ส่วนตัวออเดอร์แรกนี้ อาจจะเป็น process ครับ บอกว่า Deliver ส่งเรียบร้อยแล้ว ลักษณะนี้นะครับ เราก็สามารถจะบันทึกงานต่างๆได้ครับว่าออเดอร์ไปถึงไหนแล้ว แล้วก็ฟิลเตอร์ได้ ศูนย์ศูนย์สาม เห็นไหมครับ ก็จะล็อกเฉพาะเรื่องของ ศูนย์ศูนย์สาม ดับเบิลคลิกปลดฟิลเตอร์ออก และนี่ก็เป็นตัวอย่างของตัวโปรแกรมหลักที่ใช้เดินการสอนตลอดหลักสูตรนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไปดูตัวเวิร์กช็อปที่ซับซ้อนขึ้นไปอีก เป็นการประยุกต์ใช้ความรู้ทั้งหมดที่เรียนมา ซึ่งเวิร์กช็อปต่างๆ จะอยู่ตรงท้ายหลักสูตร เพื่อให้ผู้เรียนได้เข้าใจกระบวนการเขียนที่แท้จริงนะครับ โปรแกรมลำดับต่อมาคือ Stock นะครับ สมมุติว่าผมรับของเข้าด้วย อาร์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง วันที่นี้ แล้วก็ Vendor ซี พี ตัวเมาส์ปล่อยไว้นะครับ แล้วก็มาเลือกตัว Product ครับ Coke Fanta Coke หนึ่งร้อย ขวด ขวดละ สิบ บาท แล้วก็ Fanta ยี่สิบ ขวด ขวดละ สิบ บาท คือการทำรับ จากนั้นเมื่อทำรับเสร็จเรียบร้อย เราก็จะมีการทำเบิกครับ ผมเปิดฟอร์มนี้ขึ้นมา เราก็ไปเปิดตัวเบิกใหม่นะครับ สมมุติว่าเป็น ดี ศูนย์ศูนย์สี่ วันที่ลูกค้าที่เราจะเบิกไปส่งคือสมศักดิ์ ตัว Product นี้เราจะไม่พิมพ์แล้วครับ ใน Stock อันนี้ผมต้องการจะเบิกแฟนตาจากล็อตนี้นะครับ มีอยู่ ยี่สิบ balance ยี่สิบ นะครับ ผมก็จะดับเบิลคลิกตัวนี้ไปครับ เห็นไหมครับ เราจะได้แฟนตาพร้อมกับเลขล็อต ห้า ที่ใช้เบิกนะครับ ถัดจากนั้นผมต้องการเบิกเป๊ปซี่จากอันนี้ครับ เบิกไป ยี่สิบ แล้วยังเหลือ balance สามสิบ เบิกเป๊ปซี่นะครับ อันนี้ผมเบิกแฟนตาไป สิบ ขวด ส่วนตัว price ผมขาย สิบ บาทนะครับ แล้วก็เป๊ปซี่เบิกไป สามสิบ ขวดเลยครับ เบิกหมดนะครับ ขาย สิบ บาทเหมือนกัน โอเคครับ ถ้าผมกดอัปเดตปุ๊บ ตัวแฟนตาอันนี้จะเหลือ สิบ ขวดนะครับ แล้วก็เป๊ปซี่จะหายไปจากสต็อกครับ เห็นไหมครับ ตัวเป๊ปซี่หายไปแล้ว ส่วนแฟนตาเหลืออยู่ สิบ ขวด และนี้ก็คือตัวอย่างของโปรแกรม Stock ในช่วงของการวิเคราะห์ออกแบบท้ายหลักสูตรนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของโปรแกรมควบคุมสัญญานะครับ ผมจะเพิ่มสัญญาเข้าไปอันหนึ่งเป็น Contract เอ็กซ์ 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 นะครับ แล้วก็ Vendor เอ บี ซี ชื่อสัญญาคือทำความสะอาดครับ รายละเอียดก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็มีวันเริ่ม โอเคครับ สัญญาก็เริ่มต้นเดือน เจ็ด ปีนี้ถึงปีหน้านะครับ Account Code Cost Center Value ของสัญญาคือแสนสองนะครับ Service Month คือ สิบสอง เดือน เดือนละ หมื่น บาท วางบิลทุก สาม เดือนนะครับ พี โอ สั่งซื้อก็คือ พี ศูนย์ ศูนย์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ นี่ก็คือรายละเอียดของสัญญานะครับ คราวนี้ก็มาเปิดตัวติดตามสัญญากันครับ ก็จะเห็นว่ามีตัว contact เอ็กซ์ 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 ที่เราคีย์เข้าไปเมื่อกี้มาแล้วนะครับ ตรงนี้ผมต้องการจะให้มัน run transaction สิบสอง เดือนล่วงหน้าเลยครับ เอาไว้ติดตามการวางบิลจ่ายตังค์นะครับ ผมเลยดับเบิลคลิกที่ตรงนี้ เลข contract เห็นไหมครับ มันรันให้เราทั้งหมด สิบสอง Record เรียบร้อยนะครับ พร้อมกับ mark ไว้ด้วยว่าเดือนไหนวางบิลนะครับ ที่เหลือก็แค่ติดตามครับว่ามาจริงไหมจ่ายเงินแล้วยัง มาจริงไหมจ่ายเงินแล้วยังอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าจะติดตามตัวที่ยังไม่ได้ทำจ่ายก็แค่คลิกขวาตรง Mark X ครับ สมมุติว่าเราทำ จี อาร์ ไปแล้วนะครับ ถ้าเรามาคลิกขวาตรงนี้เราก็ equal x ครับ เราก็จะพบว่าเดือน สาม เขาได้มาเก็บเงินแล้วนะครับ แต่เดือน หก เรายังไม่ทำ จี อาร์ หรือเขายังไม่ได้มาเก็บเงินลักษณะนั้นนะครับ ก็ปลดฟิลเตอร์ออก สัญญาตัวอื่นเราก็สามารถจะไปหาดูได้นะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างของโปรแกรมควบคุมงวดการให้บริการครับ ซึ่งเราอาจจะไปประยุกต์ใช้กับงานซ่อมบำรุงก็ได้นะครับ ตลอดจนทุกๆงานที่เกี่ยวกับการจ้างเหมา outsource ครับ ตัวอย่างอันต่อมานี้คือตัวอย่างการคำนวณสูตรการผลิตนะครับ เริ่มต้นเราก็จะรับออเดอร์มาแล้วก็คีย์เข้าไปตรงนี้ order number order date แล้วก็ product จำนวนนะครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะไปคำนวณสูตรการผลิตกันครับ โดยแต่ละ Product เราจะมีการลงทะเบียนสูตรการผลิตไว้ในฐานข้อมูลผลิตภัณฑ์นะครับ ตัว Product นี้ พี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง T-shirt จะประกอบไปด้วยผ้าซิปป้ายด้าย แล้วก็จำนวนที่ใช้ในเสื้อ หนึ่ง ตัว ลักษณะนี้ซึ่งจะไปทำไว้ก่อน เมื่อออเดอร์มาเราก็เข้ามาตรงนี้แล้วก็บันทึกออเดอร์พร้อมกับเลือกสินค้าที่เรามีสูตรการผลิตเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็มาตรง Material Reserve คือการสำรองวัตถุดิบ จะสำรองได้ก็ต้องมีการแตกสูตรการผลิตก่อนนะครับ การแตกสูตรการผลิตเราให้อิสระในการเลือกครับว่าเราจะเลือกแตกสูตรตัวไหนก่อน เพราะบางออเดอร์ยังอีกระยะเวลายาวไกลกว่าจะถึงกำหนดส่ง เราก็อาจจะไม่รีบๆแตกไปซื้อของมาจมนะครับ ตอนนี้ผมต้องการจะแตกสูตรการผลิตของ T-shirt ครับ กับโปโลสองตัว พอผมติ๊ก สอง ตัวนี้ปุ๊บ ผมก็กด calculation นะครับ คือคำนวณมันก็จะออกตัว mat ที่จะใช้ทั้งหมดนะครับของ สอง ผลิตภัณฑ์รวมกันครับ เอา T-shirt ตัวนี้ไปด้วยอีกตัวหนึ่งสามตัวนะครับ กด calculate ปุ๊บเราก็จะได้แล้วครับว่า สาม ผลิตภัณฑ์นี้ในจำนวนนี้นะครับ จะใช้วัตถุดิบเท่าไหร่ ซึ่งมันจะไปคำนวณตามสูตรครับ จากนั้นจัดซื้อก็จะไปทำงานต่อโดยไปหาว่าสต็อกผ้ามีเท่าไหร่แล้วจำนวนที่สั่งซื้อคือเท่าไหร่เขาจะต้องกรอกเองนะครับ แล้วก็ลงใบ purchase order number เข้าไปตรงนี้ เมื่อเราเปิดปิดตัว Material Reserve อีกครั้งหนึ่ง พวกที่คำนวณแตกสูตรการผลิตไปเรียบร้อยแล้วก็จะหายไปเหลือแต่ Backlog ครับ ลองดูนะครับ ผมเปิด Material Reserve Form ขึ้นมาอีกทีเห็นไหมครับ จะเหลือแต่ตัวที่ยังค้างอยู่ ส่วนตัวนี้ถ้ามีการลง Purchase Order เมื่อไหร่ก็จะหายไปครับ ตอนนี้ก็มาถึงตัว Asset Control นะครับ หรือตัวควบคุมทรัพย์สิน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์สำนักงานตลอดจนอุปกรณ์ก่อสร้างต่างๆนะครับ เราต้องการจะ Control ว่าปัจจุบันนี้ใครหยิบยืมไปไหนแล้วมันอยู่ที่ไหน เพราะอันนี้เป็นปัญหาที่เกิดประจำนะครับ ของหายไม่รู้ใครเอาไป ฉะนั้นเวลาจะมายืมของเราก็ต้องมีใบยืมครับ แล้วเราจะเอาใบยืมเหล่านั้นมาบันทึก record ของ movement การเคลื่อนไหวไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องมีการลงทะเบียนตัวสินทรัพย์ไปก่อน ผมมีลงทะเบียนเอาไว้แล้ว ลักษณะนี้นะครับ ถ้ามีของมาใหม่เราก็จะลงทะเบียนอย่างนี้ไปเรื่อยๆ มาดูตัวควบคุมกันครับ ตัวควบคุมคือตัวนี้นะครับ เราจะมีตัว asset ทั้งหมดอยู่ด้านซ้าย แล้วก็ตัวการเคลื่อนไหวอยู่ด้านขวาครับ อย่างนี้มี calculator นะครับ เป็นเครื่องไม้เครื่องมือของสำนักงาน asset number เอ็กซ์ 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 ตรงนี้ยังไม่ได้มีการเคลื่อนไหวใด ๆ นะครับ ฉะนั้นตัว calculator ยังอยู่ที่ owner นะครับ คือเจ้าของ ซึ่งเจ้าของในที่นี้ก็คือ account ครับ แผนกบัญชีเห็นไหมครับ ถ้ายังไม่มีการ movement ตัวเครื่องคิดเลขจะต้องอยู่กับแผนกบัญชีแน่นอนครับ แต่ตอนนี้มี movement แล้วนะครับ ก็คือตัว movement number นะครับ ดี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เห็นไหมครับ มันขึ้นตัวลิงก์ให้เองเลย แล้วก็วันที่วันนี้มี movement นะครับ แล้วก็บอกว่าคนที่เอาไปคือสมศักดิ์ครับ เอาไปที่ site C เห็นไหมครับ ตัว site C กับ ยี่สิบเจ็ด เดือน เจ็ด เข้ามาตรงนี้แล้วครับ แล้วต่อจากนั้นครับมีคนมายืมไปต่อ เป็นสมชายครับ เอาไป site A ปุ๊บ มันจะบอก location สุดท้ายเลยเห็นไหมครับ พร้อมกับวันที่สุดท้าย ซึ่งถ้าวันที่นี้เป็น ยี่สิบแปด มันก็จะกลายเป็น ยี่สิบแปด ครับ เท่านี้เองเราก็สามารถจะสืบค้นได้แล้วครับว่าตอนนี้ทรัพย์สินเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นรถทะเบียนรถหรือว่าเอกสารสำคัญต่างๆของบริษัท ตลอดจนพิมพ์เขียวหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องการจะ control เราก็สามารถใช้โปรแกรมนี้ control ได้นะครับ ซึ่งก็อยู่ในเวิร์กช็อปการประยุกต์ใช้ความรู้จากหลักสูตรทั้งหมดในการเขียนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสาธิตโปรแกรมอื่นกันต่อครับ อันนี้ก็เป็นเวิร์กช็อปอีกตัวหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับ Advanced Control หมายถึงโปรแกรมควบคุมเงินเบิกสำรองจ่าย ซึ่งเป็นปัญหาวุ่นวายมากในแต่ละองค์กรนะครับ มีการเบิกเงินล่วงหน้าไปแล้วไม่มาเคลียร์บ้าง มาเคลียร์แล้วไม่เอาเอกสารมาให้บ้าง เราก็เลยสร้างโปรแกรมนี้ขึ้นมาครับ เวลาใครมาเบิกเราก็จะคีย์ไว้ด้านนี้ อย่างสมชายมาเบิกค่าทริป ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ Advance เลข เอ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อย่างนี้ เอาไปใช้อะไรบ้างครับ หนึ่งหมื่น บาท เราก็จะมาลงวันที่ครับว่าวันที่นี้เขาเอาไปจ่ายค่าที่พัก หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็มีใบเสร็จมาให้แล้ว ดี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วก็เขาไปจ่ายค่าน้ำมันครับ ห้าร้อย บาทนะครับ มีใบเสร็จมาให้เหมือนกัน ศูนย์ศูนย์สอง อาหารนะครับ อาหารจ่ายไป สองร้อย แต่ไม่มีใบเสร็จนะครับ ฉะนั้นถ้าไม่มีใบเสร็จเราไม่คิดนะครับ เราจะคิดให้แค่มาเคลียร์ พันห้าร้อย เท่านั้นเอง ผมกดอัปเดตให้ดูนะครับ ปึ้ง คลิกใดๆก็ได้ตรงนี้ทีหนึ่งก็จะเห็นว่าเคลียร์ให้แค่ พันห้าร้อย ครับ ยังค้างอีก แปดพันห้าร้อย จนกว่าจะเอาเอกสารมาใส่นะครับ คราวนี้ถ้าเขาเอาเอกสารมาใส่ปั๊บ เรากดอัปเดตก็จะบวกยอด สองร้อย เข้าไปให้ครับ refresh มันด้วยการคลิกที่ใดๆนะครับ ก็จะเป็น พันเจ็ดร้อย จนกว่าจะมีการคืนครับ ส่วนคนที่สองสมศักดิ์นี่ปรากฏว่าเอาไปแล้วแต่ไม่ได้ไปนะครับ แล้วก็มาเคลียร์เงินคืนให้ ห้าพัน ก็ใส่เอกสารอะไรก็ได้นะครับ เอ็กซ์ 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 ไปแล้วก็กดอัปเดต ก็จะเห็นว่า balance เป็นศูนย์นะครับ งวดต่อไปเราเปิดแล้วปิดจะไม่เห็นตัว Advance ตัวนี้อีก เพราะถือว่าเคลียร์เรียบร้อยแล้ว คราวนี้มาทำให้ดูครับ มี Advance ใหม่มา อ่า เป็นทริป ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ สมชายมาเบิกไปไหนก็แล้วแต่นะครับ เบิกไป หกพัน บาท ปุ๊บ ก็มาดูกันครับ สมชาย เอาทางด่วนนะครับ หกสิบ มีเอกสารครับ แล้วก็สมชายอีกนะครับ ค่าน้ำมัน ห้าร้อย มีเอกสารเหมือนกันนะครับ แล้วก็เคลียร์คืนครับ ส่วนที่เหลือ ห้าร้อยหกสิบ นะครับ เป็น ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับ โอเคครับ ผมกดอัปเดตปุ๊บ มาคลิกดูก็จะเห็นว่าของสมชายอันนี้เคลียร์เรียบร้อยนะครับ ถ้าผมเปิดปิดโปรแกรมตัวนี้ไปก็จะเห็นว่าเหลือตัว Advance ค้างอยู่ตัวเดียว แล้วนี้ก็เป็นอีกเวิร์กช็อปหนึ่งที่มีประโยชน์มากๆนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ เป็นเวิร์กช็อปโปรแกรมคลินิกครับ สำหรับโปรแกรมนี้ก็ไม่ได้มีเทคนิคอะไรมากมายนะครับ เพียงแต่อยากจะแสดงให้เห็นโปรแกรมในลักษณะหนึ่งแม่สี่ลูกในลักษณะนี้นะครับ คือโปรแกรมคลินิกนี่ผู้ป่วยเข้ามาเราก็จะบันทึกเลขงานเข้าไปครับว่าเข้ามา visit โรงพยาบาลหรือคลินิกวันที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีการเก็บเงินจ่ายเงินอะไรอย่างนี้ นอกจากนั้นเราก็จะบันทึกครับว่าเขาป่วยเป็นโรคอะไรในแต่ละ visit ที่มานะครับ อย่างนี้ visit ที่สองมาเป็นหวัดปวดหัวหวัดอย่างนี้ มีหมอคนไหนไปทำบ้าง แล้วก็มีการตรวจใช้เครื่องไม้เครื่องมืออะไร ส่วนอันนี้เป็นเรื่องของยาที่จ่ายนะครับสำหรับแต่ละ visit แต่ถ้าเป็นลักษณะผู้ป่วยในมาแล้ว อยู่ต่อเนื่องกัน สี่ห้า วันเราก็ยังถือเป็นหนึ่ง visit อยู่ดีครับ ฉะนั้นเราจะบันทึกยา บันทึกหมอ บันทึกการรักษา แล้วก็บันทึกอาการต่อเนื่องไปเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นการแสดงลักษณะการเก็บข้อมูลในลักษณะหนึ่งแม่หลายลูก อย่างนี้นะครับ เวิร์กช็อปต่อไปจะเป็นเรื่องของการเก็บค่าเช่าธรรมดาธรรมดานะครับ อย่างสมมุติว่าเรามีห้องเช่าอยู่ หก ห้อง ตอนนี้จะเห็นว่าตัวที่ไม่มี guest คือห้องที่ว่างนะครับ ถ้ามีแขกใหม่เข้ามาเราก็จะบันทึกทะเบียนไว้ตรงนี้ครับ อย่างเช่นผมมีแขกใหม่เข้ามาชื่อจอห์นนี่นะครับ ตัว ไอ ดี card อาจจะเป็น A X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  นะครับ ที่อยู่ สิบแปด สีลม ก็แล้วแต่นะครับ บันทึกไปเรื่อยๆ คราวนี้คนนี้มาปุ๊บเราจะเลือกดูครับว่าจะให้เขาเข้าห้องไหน สมมุติว่าผมเลือกห้อง อาร์ ศูนย์ ศูนย์ ห้า นะครับ ผมดับเบิลคลิกตรงนี้มันจะเอาจอห์นนี่มาใส่ห้องครับ เห็นไหมครับ ได้จอห์นนี่มาใส่ห้องเรียบร้อยแล้ว จะอยู่ถึงวันที่เท่าไหร่ ถ้าเกิดเขาอยู่เป็นรายเดือนนะครับ ไปถึงปีหน้าเลย ก็คือ เจ็ดทับหนึ่งทับสองสอง คืออยู่ถึงปีหน้านะครับ อันนี้ผมให้เป็น auto คือทุกสิ้นเดือนก็จะเก็บตังค์เขาแหละ ลักษณะนี้ พอผมกด Auto Bill ทุกอันที่มี X ก็จะออก Billing ครับ พร้อมไปเก็บตังค์ได้เลย เห็นไหมครับ ก็จะออก Billing มารอเก็บตังค์ อันไหนจ่ายแล้วเราก็บันทึกจ่ายครับ แล้วเราก็ไปทำรายงานเอาอันที่ว่างๆยังไม่จ่ายดูนะครับ จะได้ไล่เก็บเงินได้ ส่วนบางคนที่มาแล้วขออยู่ชั่วคราวอะครับ อย่างผมมี อเล็กซ์เข้ามานะครับ แล้วก็ผมให้เขาอยู่ห้องนี้ ชื่อ อเล็กซ์ เห็นไหมครับ อันนี้อยู่ชั่วคราวครับ พอตอนเขาออกเราก็แทนที่จะ X เพื่อ auto เก็บตังค์หรือว่าออก auto bill นะครับ เราจะดับเบิลคลิกตรงนี้ครับ บอกว่าจะเก็บตังค์เขาทั้งหมด สี่ วัน ก็จะออกมาเป็นของ อเล็กซ์ เก็บตังค์ สี่ วันนะครับ เราเมื่อจ่ายเงินแล้วก็บันทึกเปจลงไปตรงนี้ได้ ลักษณะนี้คือการทำงานครับ ส่วน rate เราจะมี สอง rate นะครับ อันนี้เป็น rate รายเดือน อันนี้เป็น rate รายวัน ถ้าเราดับเบิลคลิกหมายถึงจะเก็บรายวัน มันจะเอา rate ช่องนี้ไปคำนวณครับ แต่ถ้าเผื่อเรา mark X ไว้แล้วกด Auto Bill มันจะเอา rate นี้ไปคำนวณ นี่ก็คือเทคนิคของโปรแกรมเก็บค่าเช่าธรรมดาธรรมดานี้นะครับ ตอนนี้ก็มาถึงโปรแกรมสุดท้ายในหลักสูตรแล้วนะครับ แต่ไม่ท้ายสุดเนื่องจากในหมวดนี้จะเป็น Endless Workshop หมายถึง Workshop เราสามารถมีต่อๆกันไปได้เรื่อยๆนะครับ ถ้าใครมีโปรแกรมอะไรน่าสนใจ ต้องการให้วิเคราะห์ออกแบบก็สามารถจะทักไลน์มาได้ครับ ถ้าเป็นประโยชน์กับคนส่วนใหญ่แล้วก็ทำให้หลักสูตรมีสาระเนื้อหามากขึ้น ก็ยินดีจะเพิ่มตัวเวิร์กช็อปเข้าไปให้เรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าใครต้องการให้ทำเวิร์กช็อปแบบเฉพาะเจาะจง สามารถติดต่อทำเวิร์กช็อปตัวต่อตัวนะครับ มาเข้าเรื่องกันเลยครับ ใน โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรม Transport นะครับ หรือโปรแกรมขนส่ง เริ่มต้นเราก็จะมีงานเข้ามานะครับ ว่าจะให้ขนไปไหน เราก็จะให้เลข job อย่างนี้ครับ เป็น job number date แล้วก็ชื่อลูกค้า โดยมีการกำหนด route หรือเส้นทางเอาไว้ในลักษณะอย่างนี้นะครับ กทมชลบุรีศรีราชา เราจะสร้าง route ตัวนี้ขึ้นมาเรื่อยๆครับ โดยถ้ามี route ใหม่เราจะใช้วิธีดับเบิลคลิกตรงนี้เปิด route ขึ้นมานะครับ อย่างกรณีนี้อาจจะเป็นกรุงเทพชลบุรีศรีราชาพัทยา Copy ตัวนี้มาครับ แล้วก็พัทยาเข้าไปนะครับ ระยะทางก็อาจจะเพิ่มเป็น เจ็ดร้อย โล ขนส่งอาจจะเป็น สองพัน นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกกลับ นี่คือวิธีการเพิ่ม route เข้าไปเรื่อยๆ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าลักษณะนี้ข้อมูลของเส้นทางอาจจะเยอะมากมายมหาศาล เพราะเท่าที่ทำมาเต็มที่ก็ไม่เกิน สามหมื่น record ครับ ซึ่งถ้า สามหมื่น นี้เราสามารถจะจัดการข้อมูลได้สบายๆอยู่แล้วนะครับ โอเคครับ ต่อไปก็เป็น start date คือวันที่ pick up นะครับ ไปรับของ แล้วก็จำนวนรถที่ต้องการใช้ อย่างงานนี้อาจจะใช้ ห้า คัน ซึ่งจริงๆแล้วถ้าจะให้ดีควรจะแยกเป็น job ละ หนึ่ง คันนะครับ แล้วกรณีของ milk run คือไปกลับหรือ round trip อันนี้ก็ควรจะแยกครับ ไปงานหนึ่งแล้วก็กลับอีก job หนึ่ง คือแยกแยกให้หมดเป็น detail ย่อยๆๆ มันจะได้สะดวกในการควบคุมวางแผนแล้วก็ค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ จริงๆแล้วถ้าเป็นงาน round trip หรือ milk run เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็นรถคันเดียวกันระหว่างไปกับกลับนะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเป็นเส้นทางหรือ route เดียวกันด้วย พอขาไปเนี่ยอาจจะกรุงเทพชลบุรีศรีราชาพัทยา แต่อาจจะเลยไปถึงระยองจันทบุรีก็ได้ ส่วนขากลับอาจจะเป็นรถตรงจากพัทยากับกรุงเทพเลย ซึ่งค่าใช้จ่ายมันก็จะแตกต่างครับ ดังนั้นเวลารับงานเนี่ยไม่ว่าเที่ยวหนึ่งจะมีกี่คัน หรือจะเป็น milk run อะไรก็แล้วแต่นะครับ ซอย job เป็น job ย่อยๆๆๆให้หมดเลย มันก็จะทำงานได้สะดวกกว่า แล้วก็ควบคุมได้ดีขึ้นครับ โอเค หลังจากเราลงทะเบียนงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปจัดรถกันครับ ผมจะเปิดหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ หน้าต่างนี้จะเป็นหน้าต่างสำหรับจัดรถ ตรงกลางจะเป็นเที่ยวรถที่จะจัดนะครับ ด้านซ้ายจะเป็น job ที่ยังค้างอยู่ ถ้าเมื่อไหร่เรา assign รถเข้าไปมันจะขึ้นวันที่ตรงนี้แล้วตัวงานก็จะหายไปครับ มันก็จะเหลือแต่ backlog คืองานที่ค้างจัดนั่นเองครับ ส่วนด้านขวาจะเป็นรถที่ยังว่างอยู่นะครับ ถ้าใส่ทริปไปเมื่อไหร่มันก็จะหายไปครับ จะเหลือเฉพาะรถที่ว่างให้เราวางแผนต่อ แล้วจะคืนกลับมาเมื่อ finish ตรงนี้นะครับ ถ้าลงเมื่อไหร่มันก็จะคืนรถกลับมา ให้เราจัดต่อครับ มาดูกันเลยครับ สมมุติว่าผมมีทริป เอ็กซ์ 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 นะครับทริปเลขที่ เอ็กซ์ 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 วันที่ที่ผมจัดรถนะครับ แล้วก็ตัว driver ผมให้สมชายขับครับ ส่วนรถผมมาเลือกเอาจากตรงนี้นะครับ ผมจะเอา Honda ตัวนี้ไป ก็ดับเบิลคลิกรถมาใส่เที่ยวนะครับ จากนั้นก็เลือก route ให้ตรงกับงานนะครับ อย่างผมจะจัดตัว job กทมชลบุรี กทมชลบุรีศรีราชา ลักษณะนี้นะครับ ผมก็ต้องเลือกที่มันครอบคลุมทั้งหมดของ สาม job นี้ก็คือกทมชลบุรีศรีราชาอันนี้นะครับ แล้วก็วัน Pick Up Date สมมุติแล้วกันนะครับ ผมจะไปหยิบของวันนี้ก็คือรวบหมดนี้เลยครับ สาม job แล้วก็มาตรง job นี้ครับ ผมจะเอาตัว job ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไปนะครับ ศูนย์ศูนย์สาม ศูนย์ศูนย์ห้า ไปในรถคันนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับการจัดของเราก็เป็นอันเสร็จครับ การจัดงานเข้ารถแล้วก็จัดรถเข้าเที่ยว จะสังเกตได้ว่าตรงช่อง Assign มีวันที่จัดแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเราปิดเปิดตัว Trip F นี้อีกทีหนึ่ง พวกที่จัดแล้วก็จะหายไปครับ เหลือแต่ Backlog แล้วสังเกตด้านนี้นะครับ ตัวรถ ศูนย์ศูนย์สอง หายไปแล้วนะครับ ทันทีที่เราดับเบิลคลิกจัดเข้ามาตรงนี้ ตัวรถก็จะหายไปครับ เพราะว่ามันจะมีทริปปรากฏให้มาดูที่ Table กันนะครับ ตรง car จะเห็นว่ามีทริป เอ็กซ์ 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 ขึ้นมา ซึ่งเรา criteria ออกไปครับ รถที่เหลือด้านขวาจะเป็นรถที่ยังว่างให้จัดต่อเสมอนะครับ ผมลองปิดเปิดให้ดูก็จะเห็นว่าตัว job ที่ได้รับการ assign แล้วจะหายไปครับ ปิดแล้วก็เปิดใหม่ ตอนนี้มาดูการคืนรถครับ สมมติว่าผมมีการคืนรถ ศูนย์ศูนย์สอง แล้วนะครับ ผมใส่วันที่เข้าไปว่าผมคืนรถวันที่ ยี่สิบเก้า พอเสร็จเรียบร้อยปั๊บ ผมก็จะดับเบิลคลิกตรงนี้ครับ ตัว ศูนย์ศูนย์สอง ก็กลับมาให้จัดต่อได้แล้วครับ ตอนนี้ก็เป็นการแนะนำเวิร์กช็อปในหลักสูตรตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งทั้งหมดที่เรา demo ให้ดูจนถึงตรงนี้ เทคนิคหรือความรู้ต่างๆ ที่ใช้ทำเวิร์กช็อปเหล่านี้อยู่ในหลักสูตรหมดแล้วครับ
สำหรับใครที่สนใจเรียนเต็มๆแบบเป็นขั้นเป็นตอน ตั้งแต่ไม่เป็นจนเก่งนะครับ คลิกลิงก์ด้านล่างเข้าไปดูรายละเอียดหลักสูตรพร้อม preview บางส่วนได้เลยนะครับ
ถ้าคิดว่าคลิปนี้หรือ channel นี้มีประโยชน์ รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เวลามีความรู้ใหม่ๆออกมา จะได้รับการแจ้งเตือนก่อนครับ สวัสดีครับ